ซีเฟสตา Nara Food Festival นะคะ to สองพันยี่สิบสี่ อาหารไทยหมดเลย กรีนคาเลกระเพราแล้วก็ผัดไทย ฮารุแบกฮารุจังแบกเสือ นี่เราอยู่ที่นารา จังหวัดนารา เจ็บอะไรคนเยอะมากที่นี่ อันนี้ดูร้านอะไรคะ
มาเที่ยวนารา หนึ่ง วันกับพวกเรานะคะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
คลิปนี้จะไม่ตัดนะ จะพาทุกคนเดินไปดูด้านใน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบ สิบสองเดือนตุลาคม อากาศเย็นนิดหน่อยมีแดด ใส่ตัวเดียวก็ได้ ใส่สองตัวก็ได้ ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหนามาช่วงนี้ เห็นไหมคนเยอะมาก โยเกะ โยเกะ โยเกะมาม่าโอเค ไดโจบุมาม่าโอเค อืม ไดโจบุ อามิจังเตสไดมัสกะ โอชิงโกะ ตรงนี้มีโรงแรมด้วยนะนี่ Tourist Hotel ทำไมวันนี้มีคนเยอะ มีมัสริไง มีเขาจัดงาน เพราะมีร้านค้าเยอะ มีต้นไม้ใหญ่ไม่ร้อน แล้วก็มีลม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่ามีร้านอะไรบ้าง แป๊บนึง กวางนะคะ มีเห็นรูปว่ามีกวางด้วย ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง อันนี้ร้านอะไรมาเจอร้านแรกแล้ว หมึกย่าง อ๋อ คานิคามา อันนี้กังคามิคามายากิ หมึกไอไอปูอัดย่างเขา อ๋อเห็นแล้วค่ะ อุ้ยโอ้ไม่ อันนี้ร้านอะไรคะมี เขาขายอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อ๋อ กิว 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 เป็นเทปัง มีหมู มีไก่ มีเนื้อ เออ เป็นยากินิกุ เออ มีร้านอันนี้ เป็น เอ่อ สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล อ๋อ โอบาซังวะ โอ โอบาซังวะ โอ อันนั้นไง คนเยอะมาก ดูดิ โอ้โห เป็นช่วง ช่วงที่คนมาเที่ยวเยอะมากช่วงนี้ ก็ด้วยนะ อันนี้รถล่าง นิยมเลยนะเนี่ย ซีเฟสต้า นาราฟู้ดเฟสติวัล นี่ ป้ายอยู่นั่นเลยค่ะทุกคน ซีเฟสต้า นาราฟู้ดเฟสติวัลนะคะ to two thousand two four two thousand twenty four อ๋อ ซีเฟสเฟสต้า ไป ไป ไปเข้างานแล้ว จริงๆทางด้านโน้นก็มีเหมือนกันนะ คนก็เยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าทางนี้ก่อน ที่นี่เขาไม่ต้องมีตรงมีเต็นท์นะ เขาก็สนุก อันนี้เป็นโซนเก็บขยะของเขา อันนี้มีโต๊ะให้สองตัว อ๋อ นั่นไงเป็นเต็นท์ เต็นท์นั่งทานกับข้าว มีโต๊ะมีเก้าอี้ แล้วก็นี่ดูคนต่อแถวเยอะมากร้านอะไรเนี่ย พิซซ่า คนต่อแถวซื้อพิซซ่า ต่อแถวซื้อพิซซ่า อันนี้มีเบียร์สดด้วย เบียร์สดอะไรอะ อาซาฮีเบียร์ พิซซ่า
かき氷、かき氷。
あ、かき氷か。まだいらんわ、かき氷。
อะไรบ้าง นี่คนก็นั่งทานเยอะนะ เนี่ยเต็นท์ยาวเหยียดเลย ตอนแรกคิดว่า <laughs> ไม่ต้องมี มีต้องมีเต็นท์เนาะ เออ อันนี้เขาเตรียมเต็นท์ให้ นี่ร้านขายอะไรลูก อันนี้คนต่อแถวไม่เยอะเท่าร้านพิซซ่านะ น่าจะขายได้ เอ่อ น้ำแข็งใสอ่ะ อุ๊ย ร้านน้ำ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม เป็นน้ำโซดาเหรอ ขอไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ มันเป็นเมนูโซดา มีเบียร์ด้วย อ๋อ โอเค น่าจะเห็นนะทุกคน ไป โอ้ยนี่ รถน่ารัก แฮ่ น่ารักมากเลย ร้อนไง ไม่ใช่ร้านน้ำค่ะ แต่ร้านน้ำ อิจิโกะ อุ๊ย ดูเมนูนี้ เมนูอะไรอ่ะ
うん。
อิจิโกะ อิจิโกะนานิ
いちごのパフェ。
นบปาเอะ คืออะไรอ่ะ เครป อะ ทำไมมีเครป elephant ด้วยอ่ะ มีไทยด้วยอ่ะ ไทยเรียวหรี่นะ ไปดูซิ มีผัดไทยอ่ะ อ๋อ มีผัดไทย ไทยฟู้ด ไหนไปดูหน่อยดิ มีผัดไทยกับกะเพรา ข้าวกะเพรา มีแกงกะหรี่ มีต้มยำ อันนั้นอะไรอ่ะ มีตัง
ね。
นั่นพายแอปเปิล มีของอเมริกาก็มี แล้วก็มีทางโน้นมีอะไรมีเครป
パイナップルのかき氷。
อันนี้อาหารไทยหมดเลย กรีนคาเล กระเพรา แล้วก็ผัดไทย
ねえ、次次。
ผัดไทยเท่าไหร่อ่ะ กะเพราไก่ไข่ดาวไง มาดูร้านนี้
あ、サイボル
อันนี้ร้านอะไร อันนี้เป็น ร้านอะไร
ボルト。
โอเค ไปแล้วก็เป็นเอ่อ เป็นพวกร้านขายกระเป๋าหนัง แล้วก็เป็นพวงกุญแจ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปตามไปเลย
ねえ、パパよ。
ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ มีร้านอาหารเหมือนกัน ตรงนี้น่าจะดูแบบมีเยอะกว่า แต่ละร้านต่อแถวยาวมาก เพราะทำช้า ต่อแถวทำอะไรวะ คูปองหรือเปล่า นี่ร้านอะไร ยามาโตะ ทาโกสึยามาโตะ เออ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ นี่ร้านอะไรอ่ะ ลาคูจิ โดกุ คืออะไรวะ ไส้กรอกเหรอ อันนี้ทำไมคนเยอะจังอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ทาโก อาหารอเมริกัน ทาโค แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ อ่า อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ คุชิ ก็ได้ฮิโตะโอยว่ะ
鹿の
เคบับ
鹿食べるやつ。鹿のこれ。
ได้อะไรมาครับ
唐揚げ、美味しそう。
เหรอ いくらですか
ごひゃくえん。
ごひゃくเยน何個ある
ごひゃくえん?ごひゃくえん。
何個あ
一つ。
行こう。はい、行こう。Let's go. 話しましたไปเดี๋ยวพาทุกคนไปนั่งแล้วนะคะ ร้อนมากไม่ไหว ไป เฮ้อ
マミー、日本人がアメリカ
ยุกิหมดแล้ว
アメリカ人が日本に来る。だって日本人ってめっちゃ多いね、外国人。
カレーเหรอ カレー入れて食べて
はい。
外
学用。
美味しいで。どう？美味しいか？
おかしい。あ、美咲のや、お、焼き鳥、あっち行け、焼き鳥、あっち行け、焼き鳥。こっちもあ、あっち行け、焼き鳥、うんこ。だから、え？タブ。次、あの、死んで、あの、おじいちゃんに死んで、そして、赤ちゃんに死んで、
全部食べた。
神様に。
หมดแล้ว あ、食べますか？
あとパパの全部食べるだけだ。えか味見しない焼きそば。おいしいね。
ねえ。
うん。
何？
焼きそばおいしいね。食べてみ。
おい、また外したな。
おいしかった。
เห็นไหม
ไม่เห็นเขา
ไม่เป็นไร ซื้อโอนิกิริมา
อันนี้ใช่ スーパーカップス。อันนี้ スーパーカップスにこあるわよ。
ไหวไหมเนี่ย อาจจะมีมาสตา โอ้ยชินะ
にこあるわよ。
焼きそば
見て、一個あるぞ。
はい、食べろ。
もしかして、もしかして。おにして、ゆうき、
わかった。
反対にして。そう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 。
あ、見て。まだまだ。
เดี๋ยวดูก่อน มันคือ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม นู่นสวยไหมคะ เดี๋ยวหาเด็กๆไม่เจอ ไปไหนแล้วอะ เขามุงอะไรกัน อ่า <laughs>
いやいや、変態。
มาดูข้อห้ามกันนะคะ เล่นกับน้องเบาๆนะทุกคนระวังน้องชนนะ น้องไม่ได้ใจดีกับทุกคนนะคะ
はい、こっちこっちこっち行ってるから。
ยาซาชิชิมัสนะ เออ
ねえ、あの、あの鹿変態。
変態、うんち食べてキモい。
ああ、うんちちっちゃいうんちいっぱいやぞ。触るな。はい、さんにん向こう並んで。
ยูกิคาบังอะบนไนวะ
ちゃんとさんにん並んで。それ、やめて。あるよ。
ชีส
One, two, three。
うわ、僕の
พี่จังยูกิคาบังอะชิเมโร
あれ本当に変態や。
ชาโตะคาบังคาบังคาบัง
ねえ、カバン重たい。
カバー触って。
重たい。変態や。
何する
変態、惜しい。
<laughs>
ママ。
ตายแล้วตายแล้วไปวิ่งไล่แบบนั้นตายเลย วารุยดาเมนะ เออ คาบังอะชิเมโร ปิดกระเป๋าด้วยยุกิอ๋อทางนี้ก็มีร้านค้าด้วยนะทุกคน เออทุกคนเขาจะถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะนั่นน่ะกำแพงตึกอะไรนั่นน่ะ มีของกินด้วย โอ้โหร้านน้ำแข็งใสเยอะมากเอาจริงๆ อืม อ๋อ อ๋อ <laughs> ใครร้อนๆมาตรงนี้ได้นะ เออโอเควาเรวาเรพอแล้วค่ะ อืม สวยมากเลย สวยไหมคะ นี่สวยมาก
がいっぱいいてるで。
อืม อืม จะมีกวา
この辺にちょっとだけ座るか。もう奥まで行かんでもいいやろ。
ง อ่า
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ จริงๆจะมานั่งเล่นที่สวนสาธารณะอย่างเดียวนะคะ ก็มีแบกเก้าอี้แบกเสื่อมาด้วยค่ะ ก็โชคดีมากๆที่มาเจองาน festival นะคะ ก็มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ได้มาชมน้องกวางด้วย เป็นที่ที่สวยมากๆที่หนึ่งเลยนะคะ ยังไงก็ตามมากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ